คุณไม้เมดเนสนะครับบอกว่าชอบนะครับโอ้ว้าวเคยดูตอนเด็กไปรอบเดียวเองมั้งงานภาพคือตกยุคมากบทก็เฉยๆเพลงไม่ค่อยเพราะแถมช่วง1ชั่วโมงนี้น่าเบื่อสุดๆโอ้ my god โอเคใจเย็นกันก่อนนะครับเรามาพูดกันถึงทีละเรื่องนะครับ ภาพในยุคนั้นคือตกยุคมาก ผมว่าอันนี้คือเสน่ห์เลยนะมันไม่ใช่แบบ งานยุคนี้ที่แบบ มึงเจนขึ้นมาจาก AI แล้วก็เอามาให้คุณดูอะเนอะวะ คือยุคนั้นมันก็ไม่มีนะ นี่คือที่จะบอกคือนี่เป็นผลงานของมนุษย์อะครับแล้ว มันทำออกมาได้ลื่นไหลแล้วก็ smooth ซึ่งผมว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะของงานเก่าๆแบบนั้น ต่อมาคือบทก็เฉยๆเฮ้ยผมว่าอันนี้ไม่เฉยนะ คือการหยิบเอาโคตรแห่งมหากาพย์รามายณะมาดัดแปลง แล้วก็หยิบเอาโคตรแห่งศัตรูมาเป็นเพื่อนสนิทกันอะ แบบเดียวกับที่คุณเอาโจ๊กเกอร์กับแบทแมนมาเป็นเพื่อนซีกันอะอารมณ์แบบนั้นอะ ผมว่านี่แม่งเจ๋งประมาณนึงเลยนะสำหรับในยุคนั้นนะครับ กูพูดแล้วรู้สึกแก่เลยวะแถม1ชั่วโมงแรกก็น่าเบื่อสุดๆก็อาจจะจริงนะครับ แต่ยังดีที่ช่วง40นาทีสุดท้ายคือสนุกขึ้นมากฉากหยุดดวงอาทิตย์คือว้าวเลย world building ในเรื่องนี้ก็น่าสนใจดูต่อยอดอะไรได้อีกเยอะ เห็นด้วยนะครับเห็นด้วย ดูต่อยอดอะไรได้เยอะแยะนะครับ ตอนเด็กชอบเวอร์พวกแกจะทะเลาะกันทำไมวะ นะครับ